กระเทยพร้อม
หนึ่งสองสาม แล้วลำโชว์ ครับ
วันนี้วันเสาร์ค่ะทุกคน คนเยอะมาก อันนี้คือจุดที่สูงที่สุดนะคะทุกคน น้องไม่กลัวเลยเหรอ ดู สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แพ็คอยู่ที่เติมรักนนทบุรีนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาเป็นเหมือนสวนน้ำแบบใหญ่ยักษ์มากเลยนะคะ แล้วก็น้ำค่อนข้างจะใสแล้วก็สะอาดนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือคนเล่นเยอะมาก เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันนะคะ โอ้โห ทุกคนแบบคนเยอะมาก น้องๆเล่นกันแบบสนุกมากเลยนะคะ โอ้ แล้วก็ตรงนู้นนะคะ เป็นสไลเดอร์แบบใหญ่ยักษ์มาก เดี๋ยวซูมให้ดูแป๊บแป๊บแป๊บ นี่ ทุกคนที่นี่มันเลิศมากเลยนะคะ เพราะว่ามีซุ้มให้นั่งตรงนู้นด้วยนะคะ เป็นเหมือนแบบ ล่องแพอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นเตียง ทุกคนคะจะบอกว่าที่นี่เขามีอาหารขายด้วยนะคะ แล้วก็ถูกมากๆ บอกเลยว่านี่ดูหมึกก็คือยังถูกเลยนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นมีแบบ ผลไม้ต่างๆนะคะ ทุกคนนี่มีเครื่องดื่มแบบจัดเต็มหมดทุกอย่างเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบร้านอาหารโซนนั่งทานอาหารด้านในก็คือมีของกินขายแบบเยอะมากเลยนะคะ มีทั้งส้มตำมียำมีทุกอย่างเลยนะคะ ของทอดของต้มนะคะ นี่มีปลาหมึกย่างด้วย จะบอกว่าที่นี่เขาเข้าฟรีนะคะ ทุกคนแค่เข้ามาเช่าเสื้อชูชีพนะคะแล้วก็เช่าที่นั่งแค่นั้นเลย แล้วตอนนี้ก็คือคนเยอะมาก มีสไลเดอร์ยักษ์ด้วยนะคะ ตรงนี้ นี่ โอ้โห สูงมาก คือทุกคนอ่ะสามารถเช่าตรงซุ้มที่นั่งตรงนั้นได้นะคะ เพื่อแบบจะได้นั่งริมน้ำอะไรแบบนี้ ส่วนใหญ่เขาก็จะนั่งริมน้ำกันนะคะแต่จริงๆคือคนก็นั่งทุกที่นั่นแหละ แต่ว่านั่งตรงซุ้มอ่ะมันจะแบบส่วนตัวนิดนึงแบบ ได้อยู่นะคะ แล้วก็สั่งกับข้าวอาหารมาทานกันได้นะคะ อันนี้ให้น้องๆแบบเด็กเล็กๆลงไปนะคะ ทุกคน เพราะอันนี้จะไม่สูงมาก ไปเลยค่ะ อันนี้คือจุดที่สูงที่สุดนะคะทุกคน
ไป
น่ากลัวมาก
เอาอีลูกไปก่อนไปเดี๋ยวพวกอีลูกไปก่อนสิ
แล้วหนูความสูงมากหนูกลัวมาก
ทางไหน ลองช่องทางไหน
อ๋อเพจต้องไปตามค่ะ
ต้องไปตาม
ใช่ค่ะเพจ Facebook
ไป
ไปค่ะ
ไว้ดูเด็กดิ ไม่ได้
ได้มันได้มารอบหลัง
มา
มา
ไปพร้อม
กระเทยพร้อม
หนึ่งสองสาม ไปตามไป
ตัวโรงงานนี้ได้ไหม
ลำโชว์ลำขึ้นแม่ลำโชว์ ครับอ้วนครับอ้วนอ้วน
ทุกคนน่ากลัวมากโอ้โห ตัวสูงเลย ฝั่งหนูไม่ใครเล่นไหมเนี่ย อันนี้ฝั่งนี้ไม่มีใครเล่นเหรอ โอ้โหอันนี้โค้งสุดฤทธิ์ ดูอันนี้ทุกคนเสี่ยวมาก ดูน้องเขาขึ้นนะคะทุกคน น้องไม่กลัวเลยเหรอ ดูดู โอ้โห โอ้โห หมุนเป็นวงกตเลยอ่ะ ทุกคนคะถ้าใครอยากมาก็คือต้องเตรียมตัวมาดีๆนะคะเพราะว่าคนเยอะมากแล้วก็สนุกมากๆดูน้องๆเขาเล่นคือแบบเสียวน่ากลัวมาก โอ้โห ตอนนี้แพ้ขอตัวลงไปก่อนนะคะเพราะว่าเสียวแบบน่ากลัวจริงๆ บางคนคือลงกลับไปคืนอะแพ็คไม่ไหวสภาพไม่ไหว คนเยอะมากอุ้ยดูนะตัวเล็กก็เล่นด้วย บ๊ายบายค่ะ แพ็คจะบอกว่าของกินที่นี่เขามีครบเลยนะคะทุกคนไม่ต้องซื้ออะไรมาเลยแล้วเขาก็น่าจะห้ามเอาเข้ามานะคะคิดว่านะคะก็คือทุกอย่างที่นี่ก็คือมีครบแล้วนะคะทุกคนมาแต่ตัวเลยค่ะแล้วก็เสื้อผ้านะวันนี้วันเสาร์ค่ะทุกคนคนเยอะมาก โอ้ อันนี้ก็จะเป็นแพนะคะทุกคนซึ่งตรงนี้นะคะทุกคนจะเช่าต้องเช่านะคะทุกคนถึงจะได้นั่งนะ เขาจะมีจุดแบบว่าให้เช่าแล้วก็เหมือนกับว่าเรามาเลือก เนี่ยเรามาเลือกซุ้มก่อนเขาจะมีเบอร์ติดไว้แบบเนี้ย นะคะจะบอกว่าเขามีกับข้าวขายด้วยนะคะใครอยากกินก็คือสั่งได้เลยนะคะเขาจะมีแปะไว้ให้นะคะโทรสั่งเขาก็จะมาเสิร์ฟให้เองเลยไม่ต้องเดินไปนี่อันนี้ต้มยำน้ำข้นนะคะมียำอันนี้มีหอยแมงภู่มีข้าวผัดอันนี้จานละ150 บาทจานใหญ่มากรสชาติก็เหมาะสมกับราคานะคะกับแบบความได้เยอะอะไรแบบนี้นะคะไม่แพง
ราคาเข้าถึงได้ แต่ถ้าคนเยอะก็จะเข้าถึงยากนิดนึง เดี๋ยวมันยาว
เขามีบานาน่าโบ๊ทด้วยนะคะ ทุกคนคะคือถ้าใครอยากมาเล่นนะคะต้องเตรียมตัวดีๆเลยนะคะเพราะว่าคนเยอะมากแล้วก็แบบว่ามีเครื่องเล่นเยอะมากก็คือต้องเตรียมพลังมาเลยเดี๋ยวแพ็คจะแปะพิกัดไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้ให้นะคะทุกคนแพ็คไปไหนฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย